ลำปางสู้สู้เฮ้
อบต.บึงบาจังหวัดปทุมธานีลุย
ฝั่งผมลำปางน้องมินนะฮะน้องหน่อยนี่ที่ร้องเพลงเมื่อไหร่ก็ดุเมื่อนั้นนะครับ
เป็นคนตั้งใจจริง ฝั่งผมมีออมมีอ้ำแล้วก็บีมปิดท้าย นะฮะ
น้องบีมเจอน้องเบนพี่เขาตัวเล็กๆนี่เขาโอ้โหพลังเสียงเขาดีเลยนะโอเคมาเรา battle เชิญทางด้านนี้ครับเริ่มต้นอันแรกนะครับเป็นพัดลมมีร่าชุดเครื่องนอนซาตินน้ำดื่มตราสิงห์น้ำพริกแกงสำเร็จรูปตราแม่พลอย ร้านเครื่องสำอางบิวตี้บุฟเฟ่แลคตาซอยเอ็กซ์ตร้า300ลูกชิ้นหมูโฮเด้ง และแชมพูสมุนไพรเทียร่า
Air X กล้องวงจรปิดวาตาชินมเปรี้ยวดีไลท์ AIS 4G Advanced Grand Sport Nature Gift Pepsi และโยเกิร์ตดัชชี่ครับ
Battle คู่ที่ 1 ทีมลำปางเลือกป้ายแชมพูสมุนไพรเทียร่าเจอออม ทีมปทุมธานีเลือกป้ายโยเกิร์ตดัชชี่เจอมิ้นในเพลงคิดถึงทุ่งลุยลาย
จากอีสานบ้านนามาอยู่กรุงจากแดนทุ่งลุยลายชัยภูมิบ้านเดิมถิ่นเกิดกายบ่ได้มาจากจรกลางคืนนอนฝันฉันก็ยังอาวรณ์ก่อนหลับก่อนนอนฉันอาวรณ์อะไร อยู่ไกลละหัวใจไม่ห่าง อยู่ไกลละหัวใจไม่ห่างคือทอดเด็กกองฟางคือทอดตอนนานนอนร้องเพลง
หนุ่มเมืองกรุงวุ่นวายทำลายใจบ่ได้ไม้วันเกรง อยู่บ้านนาป่าดอนเงียบวังเวงบ่ได้เกรงผีพายยังคงจำเสียงสำเนียงผู้บากล่อมใจ บ่เคยเปลี่ยนไปหัวใจฉันคงแน่นเหนียวอยู่กรุงและหัวใจแห้งเหี่ยว อยู่กรุงและหัวใจแห้งเหี่ยวผู้สาวลูกข้าวเหนียวยังเปลี่ยวใจตัวเอง
ไอ้สุกไอ้จอยคิดถึงไอ้น้อยเอวบ้างก็หากไปรับฟังนักจัดรายการเปิดเพลงนี่เป็นเสียงร้องของผู้สาวบ้านไอเองนี่เป็นเสียงร้องของผู้สาวบ้านไอเองขอฝากเสียงเพลงกล่อมแดนทุ่งลุยลาย
เบื่อเมืองกรุงเต็มทนเบื่อคนลวงคนเมืองหลวงหลายใจ อยากจะกลับบ้านนาทุ่งลุยลายให้สบายหัวใจ เมืองกรุงเมืองฟ้าน้ำตาฉันเคยหลั่งไหล อยู่นานนานไปหัวใจฉันคงแหลกลา ไม่มีชายใดมาฟังใจยึดมัน ไม่มีชายใดมาฟังใจยึดมันคิดฮอดเออีสานคิดฮอดดอกจานทุ่งลุยลา
5 คะแนนครับจะไปอยู่ที่ลำปางหรือปทุมครับ 5 คะแนน 2 ยกครับ
มีครบทุกอย่างที่เฉือนชนะไม่เยอะนะชนะไตรอย่างนะครับดูจากบุคลิกภาพ
ครับ
ความเปล่งประกาย
มาตรงนี้
เสียง แล้วก็เต้นอยู่ในกรอบกำลังดี
นี่
มิ้นเนี่ยร้องชัดถ้อยชัดคำดี
เสียงออกชัดเลย
นะคะในขณะที่ออมมันอาจจะมีแหบๆไปบ้างก็เลยอาจจะไม่ค่อยชัดก็เลยต้องให้น้องมิ้นไป
ฮะ อ๋อ
คู่นี้ผมให้เสมอเลยจริงๆ สุดท้ายที่ผมเลือกน้องออมเพราะว่าในรายละเอียดของการเอื้อนน่ะผมชอบการเอื้อนแบบน้องออมมากกว่าละเอียดกว่า
คุณยก ละเอียดกว่า
ฮะ
5 คะแนนแรกครับเป็นของลำปาง มาแล้ว5 คะแนนลำปาง
Battle คู่ที่2หน่อยปะทะอ้ำในเพลงเล่นของสูง
เล่นของสูงเชิญ
รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลองรู้ว่าเหนื่อยที่อยากได้ของที่อยู่สูงยังไงจะขอลองดูสักที รู้ว่าเราแตกต่างกันเท่าไหร่ รู้ว่าเธออยู่ไกลอยู่สูงขนาดไหนใครๆก็รู้เป็นไปไม่ได้ แต่คำว่ารักมันสั่งให้ฉันต้องปีนขึ้นไป ได้เกิดมาเจอเธอทั้งที ไม่ว่ายังไงจะลองดีสักวัน อยากรักก็ต้องเสี่ยงไม่อยากให้เธอเป็นเพียงภาพในความฝัน เด้อ ลำบากลำบนไม่สนใจ ตะเกียกตะกายสักเพียงใดก็ดีกว่าปล่อยเธอไปจากฉั ตกหลุมรักจริงๆเพราะรักจริงๆเธอคงไม่ว่ากัน ตกหลุมรักจริงๆรักเธอจริงๆเธอคงไม่ว่ากัน
10 คะแนนครับจะไปอยู่ที่ไหนนะฮะปทุมธานีหรือลำปางครับ เหตุผลครับ
เสียงในแนวร็อกเนี่ยมันส่งตัวเขา
หน่อยร้องเหนื่อยทั้งที่จริงๆแล้วหน่อยเป็นร็อก เสียงอ้ำไม่ได้ร็อกแต่วันนี้อ้ำร้องดีกว่าก็เลยเป็นอ้ำค่ะ
ผมชอบรสนิยมในการร้องคือวิธีเอื้อนโน้ตอ่ะของหน่อยจะตรงๆ
ครับ
แต่ของอ้ำจะฟังดูมีชั้นเชิง ดูสวยงาม
ครับ
ครับ
ตอนนี้ครับปทุมธานีกลับมานำนะเป็น10 คะแนน
วัดกันที่คนสุดท้าย น้องเบนกับน้องบีมเอาล่ะ
5 คะแนนนี่ถือว่าสูสีเลยนะฮะสูสีมาก
แต่วันนี้ใครจะดีกว่าใคร
เดี๋ยวคุยกับทางด้าน
คุยกับผู้หลักผู้ใหญ่ก่อน
นะฮะนายกเทศมนตรีเมืองพิชัยครับคุณบุญส่งสมพงศ์
สวัสดีครับ
พี่ครับ
สวัสดีครับ
ถ้าเราได้1 ล้านพี่เอาไปทำอะไรฮะ
ผมจะเอาไปพัฒนาศูนย์เด็กเล็กในเขตเทศบาลเมืองพิชัยครับ
มาดูทางฝั่งจังหวัดปทุมธานีนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบึงบาคุณวิสารแสวงหาสวัสดีครับ ทำอะไรครับ
ปรับปรุงศูนย์ผู้สูงอายุขององค์การบริหารส่วนตำบลครับ
อ่ะน้องจ๋า
น้องเบนเพลงอะไร
มา
เรารอเขาลืมค่ะของคุณ
เรารอเขาลืม
น้องบีมเพลงอะไรคะ
ใครมีปืนเถื่อนค่ะ
ใครมีปืนเถื่อนน้องบีมปทุมธานี
โอเค
ใครมีปืนเถื่อน มาขายฉันได้ไหมคะ พูดจริงนะจ๊ะ จะซื้อไปยิงอกคน เจอหน้าที่ไหน ผู้ชายร้อยเล่ห์ร้อยกล จะยิงให้ปน จะแจกเสียคนละปัง คนลวงคนหลอกจำไว้อย่าให้ฉัน เห็น จะไม่ละเว้น พูดจริง จะยิงไม่ยัง คนเลวใจร้ายปล่อยไว้รกโลกรุงรัง รกยาเสียยังดีกว่ารกหน้าคนลวง แค้นใจจนมือไม้ สั่น ไม่น่าหลอกกันทำฉันเจ็บช้ำในสวง มารักเล่นๆหลอกลิ้มได้ชิมสิ่งห่วงพอได้ตักตวงอิ่มน้ำเขาทำเบื่อหน่ายใครมีปืนเถื่อนฉันขอซื้อต่อเถิดนะ พูดจริงนะจ๊ะ จะยิงทิ้งจริงผู้ชายจะยอมเป็นเสือจะยิงให้เนื้อกระจายเห็นนักผู้ชาย ที่ไม้ ทำลายใจฉัน เรา รอนานแล้วใจแน่แน่วดำเนิน เขา ลืมเราแล้วไม่แน่แน่วเลยหนอ เรารอเขาลืมเขาลืมเราต่อ เฝ้า คอยงอ ด้วยใจ เหงา คอยรอความหวังจนกระทั่งเหนื่อยหน่าย ลง รอ คนใจร้ายนอนร้องไห้ค เช้า ลืมคำสัญญา สาวหน้าคนเศร้า เฝ้าคอยเขา คอยเขาข้าง เดียว เห็นใบไม้แห้ง หล่นละเลงอยู่คราวเกลียว ฟ้า ไร้ดาวฉันหนาวใจเปล่าเปลี่ยว กองฟืนล้อมฟางซีดเสียวซึมเศร้าเหมือนเรา เทเที่ยวรอรักใจเดียวเดียวได้ เรา รอนานนักเกินจาก ใจ ห่าง เขา ลืมลาร้างเราต้องนั่งใจหาย รอมาหลายปีเขามีแฟนใหม่ คนใจร้ายหลอกให้หลงรอ หลอกให้หลงรอ หลอกให้ หลง รอ
โอ้โห มือวางอันดับหนึ่งทั้งคู่เลยน้องบีมครับ
ฮะ
เสียงดีมากๆสมบูรณ์มีที่อยากจะแนะนำก็คือช่วงที่ขึ้นเสียงสูงตอนที่เป็นเสียงหลบอ่ะน่าจะวางให้มาข้างหน้าอีกนิดนึงเพื่อให้เสียงมันเป็นเสียงมากกว่าลมมันจะเน้นความเจ็บปวดได้ดีนะฮะเฉพาะตรงนี้นิดเดียวของน้องบีมส่วนน้องเบนนี่ก็อีกคนนึงเสียงดีมากๆการร้องดีมากๆ
ครับ โอเค น้องเบนเป็นไงฮะ ครับ
แต่ก็ยังมีจุดที่อยากจะแนะนำเหมือนกันก็คือว่าตอนที่ขึ้นเสียงสูงเนี่ยมันควรจะขยี้มันยังได้อีก
ครับครับ อืม
ความเจ็บเนี่ยผมเขียนว่าความเจ็บยังได้อีก
อืม
แต่อันนี้ก็ใกล้เคียงมากๆแล้วทั้งคู่ครับ
โอเคขอบคุณครับ
อารมณ์ของน้องบีมวันนี้นะฮะดีมากแล้วก็แก้วเสียงเวลาร้องมามันใสมันทะลุทะลวงมันน่าฟังถือว่าชอบ
ชอบ โอเค
ในขั้นแบบคะแนนสูงเลยทีเดียว
ครับ
ส่วนน้องเบนนี่
น้องเบนลำปาง
คือพี่อยากจะใช้คำว่าเฮ้ยมันเปิดซีดีหรือมันร้องสดวะคือร้องได้เนียนมากตั้งแต่ต้นจนจบแล้วหนูมีหมัดน็อกมีหมัดฮุกอย่างฮุกแรกที่พี่ชอบเดียวได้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 ยอยักษ์ล้านตัวของหนูแล้วตอนสุดท้ายท่อนน็อกที่
เออ เออ ครับ
เอาไปเลยคะแนน
ชอบเลย
ขั้นสูงเหมือนกันก็คือหลงล
ครับ <laughs>
ถือว่าเป็นหมัดน็อกที่สุดยอดมากนะครับชอบทั้งสองทีมเลยเสียดายที่มีทีมหนึ่งต้องกลับบ้านไปก่อน
ชอบ ครับ นี่ไงนี่ไง
ไม่เป็นไรใครกลับไปเอาคำนี้ไปฝึกเขาบอกว่าเป็นมีดต้องหมั่นลับ
อุ้ย
เป็นโทรศัพท์ต้องหมั่นเติมเงินนะลูกจำไว้นะปังต่อเตี่ยอัวต่อเตียงเตี่ยเตี่ยมจี้
ขอชมว่าเพลงดีทั้งคู่เลยแต่อย่างเพลงใครมีปืนเถื่อนเนี่ยมันยากตั้งแต่ขึ้นเลยนะลูกยันจบเลยอ่ะใครมีปืนเถื่อน
ครับ โอ้
มาขายฉันได้ไหมคะคือไหมคะมาขายฉันได้ไหมคะมันคือคำที่เป็นคำพูดนะพี่แต่คุณจะเอาคำพูดแบบนี้มาลองให้เป็นท่วงทำนองเพลงอ่ะมันยากไงพี่
ครับ เป็น แล้วให้อารมณ์ออกด้วยอ๋ออย่างนี้
ให้อารมณ์มันออกอ่ะคือพี่ถึงบอกว่ามันยาก แล้วไหนจะโหเนี่ยเท่านี้จะยอมเป็นเสือเนี่ยคนรอฟังเลยว่าหนูจะร้องยังไงแต่เนี้ยบีมอ่ะไม่กล้าที่จะปล่อยทั้งที่บีมาเสียงถึงนะคะลูก
นี่ อ๋อ
ส่วนเบนโอ้โหก็ถือว่าเขาร้องเอาตัวรอดแต่ว่าพี่ตั๊กขอให้เบนเนี่ยถ้าเกิดเพิ่มอารมณ์ให้พี่อีกนิดนึงเพราะพี่สุเขาร้องว่าพี่โคตรละเศร้าเลยแล้วหนูก็ทิ้งทวนได้ดีจบสวยมากเขาจบลมเดียวเลยดีมาก
อ่ะ โอเคพี่แอ๊ดฟังแล้วเป็นไงบ้าง
ของน้องบีมนั้นเสียงดีนะครับพลังเยอะอารมณ์เพลงก็ดีแต่ว่าวันนี้เป็นรองพี่เบนเขาเรื่องประสบการณ์ส่วนของเบนวันนี้ถือว่าวางแผนมาดีมาก คือไม่ต้องมีคะแนนพิเศษอะไรมากมายไม่ใช่เพลงยากไม่หวือหวาแล้วก็ทำได้ดีถ้าชนะถือว่าพลิกสถานการณ์จากประสบการณ์ล้วนๆ
ใช้ประสบการณ์ล้วนๆนี่
ประสบการณ์ดีกว่า กระดูกมวยดีกว่า นะครับ
กระดูกมวยดีกว่าไง
คือจะอันนี้พี่แนะเทคนิคให้ช่วงที่เขาเป็นแม่ตาบอกเป็นคำพูดใช่ไหม เราก็ไม่ต้องร้องเราพูดเลยมาขายฉันได้นะจ๊ะ เอ้าก็มันเป็นคำพูดอ่ะมันเป็นลีลา
ร้องอย่างนี้ก็ดีนะได้ให้คะแนนง่ายๆ
ไม่ได้ประโยชน์อะไรจากพี่เนาะไม่เป็นไรหรอก
ร้องดีอยู่แล้ว
ร้องดีพี่ก็ไม่รู้จะคอมเมนต์อะไร
ร้องดีอยู่แล้ว โอเคนะแสดงว่าพี่หอมก็ชอบทั้งคู่โอเคเอาล่ะคุณพี่โด
เอาละฟังวิเคราะห์วิจารณ์แล้ว5 คะแนนมีผลไหมพี่
นี่ 5คะแนนผมว่ามีผลอย่างสูงเผอิญว่ามันแค่5คะแนน
ต้องมารอลุ้นกันนะครับ ตอนนี้จะมาดูผลกันแล้วนะครับว่าจะเป็นลำปางหรือปทุมธานีนะครับน้องบีมจากปทุมธานีคะแนนของเธอ
ครับ
คือ กรรมการมีคนละ200คะแนนครับคะแนนทั้งหมดคะแนนเต็ม 1,000 คะแนน มีเลข5 985 คะแนนครับ
985 คะแนนโอ้โห
เอละ
น้องเบนจะต้องทำ990 คะแนนอย่างต่ำนะฮะคะแนนของน้องเบนจากลำปางคือ ป้องกันครับ190ขึ้นไปเลยครับ994คะแนนโอ้โหเพราะฉะนั้นนะครับจังหวัดที่มีโอกาสเข้าไปลุ้น1 ล้านบาทจาก AIS 4G Advance นะครับจังหวัด ลำปาง
อังคารหน้าเป็นการถ่ายทอดสดรายการนะครับท่านผู้ชมสามารถร่วมให้คะแนนได้นะครับพิมพ์1กาฬสินธุ์พิมพ์2ลำปางส่งไป
ในอังคารหน้า ครับ
4777666 นะครับ
เริ่มส่งได้เลยครับจนถึงปิดโหวตในอังคารหน้า
ปิดโหวตในรายการอังคารหน้าเจอกันรอบชิงกิ๊กดู๋สงครามเพลงเงินล้านครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สัปดาห์หน้าถ่ายทอดสดรอบชิงชนะเลิศกาฬสินธุ์ปะทะลำปาง
แม่นี้ เป็นหนี้ให้ลูกศึกษา
เชียร์กาฬสินธุ์ให้ได้เงินล้านด้วยนะคะพิมพ์1ค่ะ
เรา รอ นานแล้วใจแน่แน่วดำเนิน
เชียร์พวกเราลำปางพิมพ์2นะคะ
รักใครเชียร์ใครอยากให้ใครได้เงินล้านโหวตกันได้เลยณบัดนี้
ค่ะวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณทางท่านคณะกรรมการนะคะแล้วก็ท่านนายกนะคะรวมทั้งผู้ที่มาเชียร์ด้วยนะคะก็วันนี้ก็ทำดีที่สุดแล้วนะคะก็ฝากเชียร์จังหวัดลำปางด้วยนะคะขอให้ได้1 ล้านเลยค่ะอย่าลืมมาเที่ยวจังหวัดปทุมธานีกันนะคะ